ปลาทอง ฮะกัดปะ เฮ้ยปลาทอง ต่อแถวนะครับต่อแถวก่อนต่อแถวต่อแถว
Okay.
ออโต้เลยออโต้เลย ออโต้ แอลวางไปตามน้องเร็วไปตามน้อง
Elle Auto channel.
โอ้ นี่เห็นไหมเรามาเค้กบ้านสวนลูก ออโต้กินข้าวเหนียวร้านนี้อร่อยมากนะออโต้อร่อยปะ ปลากินนี่ เกาเหลา แอลกินอะไรครับ แอลง่วงนอนเหรอ ง่วงนอนเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ
เราไปเที่ยวบ้านสวนกัน
ไปเลยไปเด้อ เร็วเร็ว ปลาทอง ฮะกัดปะ เฮ้ยปลาทอง
ปลาทอง
กัดใครอ่ะ เฮ้ย
ปลาทองกัดคน
อันนี้ปลาทองสีดำ
ไม่เหมือนเพื่อน
ไป
แล้วกันหน่อย
ออโต้ไป ออโต้ไปซื้อเค้กกัน ตรงนี้ครับให้เอา ผักกันไปเลย อันนี้คืออะไรลูก
เค้กไอศ
คือเค้กเนยสดโอเค อันนี้ ลูกอันนี้ครับอันนี้คืออะไร อันนี้คืออะไรครับ
เค้กกาแฟ
เค้กกาแฟโอเคไปต่อไปครับ อันนี้
เค้กมา
เค้กธัญพืชโอเค หน้าตาเป็นแบบนี้นะ ต่อไปอันนี้เค้กใบเตย เค้กใบเตยอันนี้เค้กครีมฝอยทองโอเค
ฝอยทอง ใครชอบกินฝอยทอง
ป๊าซื้อไปแล้วโอเคไปต่อไป อันนี้เค้กอะไรเค้กส้ม
เค้กล่อง
เค้กเปรี้ยวใช่ไหมลูก เค้กเปรี้ยวเค้กเปรี้ยวต่อไปดีกว่า เฮ้ยอันนี้เค้กอะไรเค้กสตรอเบอรี่ โอ้สตรอเบอรี่นี่ ต่อไปเค้กอะไร อันนี้เค้กกาแฟอัลมอนด์
เค้กกาแฟ
นี่กาแฟอัลมอนด์เป็นแบบนี้
ฝอย
อันนี้เค้กอะไร
ฝอย
ฝอยทองอีกแล้วเอาต่อไปสิต่อไปอันนี้เค้กอะไร เค้กช็อกโกแลตไหนช็อกโกแลตโอ้โห
เค้ก มันก็จะบีๆหน่อย
นี่เค้กอะไรอันนี้เค้กชีส
เค้กชีส
โอเค มีที่พักด้วยลูก
Wow.
ไปจ่ายตังค์กันตรงนู้น ไปเร็วจ่ายตังค์กัน ไปจ่ายตังค์ ต่อแถวนะครับต่อแถวก่อนต่อแถวต่อแถว
Okay.
ต่อแถวนะครับ260ไป โอ้ไปเลยไปหามามีไปอยู่ไหนจำได้ไหม จำได้ไหมไปเร็วโต้
Run.
เอา แก้วแล้ว เร็ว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  นี่ เอาแอลนี่มามี ออโต้เลยออโต้เลย ออโต้ แอลวางไว้ไปตามน้องเร็วไปตามน้อง เร็ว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  กลับแล้วบ๊ายบายเพื่อนก่อน บ๊ายบาย
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้น้องไอจากน้องก็ต้ด้วยนะคะบ๊ายบาย